ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้เป็นวันว่างนะครับ วันอาทิตย์ ซึ่งหลานที่ผมดูแลทุกวันเนี่ย วันนี้พ่อแม่เขาหยุดงานนะครับ ก็เลยมีเวลาที่จะมาหาเห็ดหาของป่าอะไรกันนะครับ ก็เลยพาเพื่อนๆมาเก็บเห็ดกันนะครับ ซึ่งแถวๆบ้านผมนะจะมีป่ามีดอยเยอะแยะมากนะครับ ก็ลองไปหากันดูนะครับว่าดูว่าวันนี้เราจะได้อะไรกันบ้างนะครับ ไปกันเลยครับ ดอยบ้านผมเนี่ยค่อนข้างจะชันนะครับ แล้วก็มันจะมีเห็ดมีของป่าออกเรื่อยๆในทุกฤดูกาลหน้าฝนนะครับ รวมทั้งเห็ดถอบด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าวันนี้จะได้อะไรกันบ้างนะครับ ตอนนี้เราเจอเห็ดขมิ้นแล้วครับ ซึ่งแฟนบอกว่ากินได้นะครับ นี่นะครับ แต่ว่ามันต้องได้ปริมาณมากๆหน่อยนะครับ กินได้ครับ นี่ครับ นี่กำลังออกนะครับ เราขึ้นไปหาเห็ดอย่างอื่นกันต่อนะครับ มันอันเล็กเราก็ไม่เอานะครับ ปล่อยให้เขาโตก่อน รถเราอยู่ข้างล่างโน่นนะครับ ตรงนี้นะครับ หากมีเวลานะครับจัดได้ว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวได้เลยนะครับ เนี่ย มีที่นั่งกินข้าว มีที่นั่งพัก ดูดีสวยงามนะครับ แต่เห็ดเรายังไม่เจอเลยครับ เจอไม่เยอะนะครับ ตอนนี้นะครับค่อนข้างน่าผิดหวังครับเราไม่เจอเห็ดเลย <laughs> แล้วเราก็จะลงไปนะครับก็เพื่อ ไปหา สถานที่ใหม่นะครับดูว่า มันจะมีหรือเปล่า เราลงไปกันครับ ผลไม้ป่านะครับมันจะมี ที่เขาเรียกว่านมแมวนะครับ แต่ตอนนี้มันยังดิบอยู่นะครับถ้ามันสุกมันจะเป็นสีแดงๆครับกินได้ นี่นะครับ เราไปที่ใหม่กันครับ ครับตอนนี้เรามาที่สถานที่แห่งใหม่แล้วนะครับ เมื่อกี้นี้เราได้ดอกเห็ดแค่ดอกเดียวเองนะครับ ตอนนี้เราก็มาที่ใหม่ซึ่งไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะครับ ได้ไม่ได้ก็ไม่ว่ากันนะครับเพราะว่า พาทุกท่านเพื่อนๆทุกท่านมาชมบรรยากาศ ที่ดอยแห่งนี้กันแล้วกันนะครับ ถือว่าเปลี่ยนอารมณ์ ในการทำคลิปในการ ทำงานในวันหยุดนะครับ เห็ดเนี่ยมันจะมีหลายประเภทนะครับเห็ดเบื่อก็มี ซึ่งกินไม่ได้นะครับ อันนี้ไม่น่ากินได้นะ คือที่ไหนถ้ามันมีนะครับมันจะมี ออกเป็นกลุ่มๆนะครับเห็ดแต่ถ้าที่ไหนดอยไหนไม่มีนะครับ มันก็จะไม่เจอเลยนะครับ ซึ่งดอยแถวบ้านเราเนี่ยมัน ต้องเป็นคนที่ รู้ที่รู้ทางจริงๆนะครับที่เขาเป็นเซียนเห็ดจริงๆนะครับ แต่วันนี้เรามั่วมาครับเราสมมั่ว มันก็เลย แทบไม่เจออะไรเลยนะครับ อันนี้เป็นดอกไม้นะครับไม่ใช่เห็ดนะครับ ดูคล้ายๆเห็ดแต่ไม่ใช่นะครับ ตอนนี้ได้ยินเสียงตะโกนมาแล้วครับว่า แฟนผมนะครับมาด้วย เขาเป็นเซียนเห็ดคนหนึ่งแต่ พื้นที่เขาจะอยู่ที่ลำปางโน่นนะครับแต่ที่นี่เป็นลำพูน ก็เลย ไม่คุ้นชิน กับ สถานที่นะครับ ได้ยินเสียงตะโกนมาว่าไม่มีแน่นอนครับไม่มี ดังนั้น วันนี้เราก็จะหยุดการ ค้นหาเห็ดเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับเจอกันคลิปหน้าครับ ชมบรรยากาศในตอนสุดท้ายกันไปแล้วกันนะครับ
มันก็แค่จิ๊บจิ๊บนะครับ จริงๆเลยครับเจออีกแล้วครับ เจออีกแล้ว